ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by ARR Gold Trading วันนี้วันที่ 10 พฤษภาคม พศ 2565 พบกับผมเช้าในครับพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR และในวันนี้ก็เป็น episode ที่ 354 ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับ ซึ่งวันนี้ราคาทองคำก็โดนแรงขายนะครับทำให้ค่อยๆ ลดระดับลงมาจนใกล้ถึงแนวรับสำคัญบริเวณ 1850 แล้วนะครับ ซึ่งถ้าสามารถยืนอยู่ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่ราคาจะดีดกลับขึ้นมาเล่นกันในกรอบได้นะครับ แต่ถ้ารับไม่อยู่เอาแค่ภายในเที่ยงนี้ก็แล้วกันนะครับ ราคาอาจจะลงไปทดสอบถึงระดับ 1,800 เลยก็ได้นะครับ ดังนั้นกลยุทธ์ที่แนะนำเนี่ยก็คือให้เล่นเก็งกำไรนะครับ โดยการแบ่งไม้นะครับ แบ่งไม้คือยังไงคือเราตั้งใจจะซื้อเท่าไหร่เนี่ยให้หาร 2 หรือ 3 หรือ 4 ก็ตามความเสี่ยงที่เรารับได้เลยนะครับ และรอมาซื้อตามแนวรับเท่านั้นนะครับ และขายเมื่อราคาเนี่ยมีการดีดตัวเข้าใกล้แนวต้านในกรอบนี้นะครับส่วนนักลงทุนที่ไม่อยากรับความเสี่ยงหรือจะรอเล่นรอบเนี่ยแนะนำว่าควรรอให้เกิดการเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งจะปลอดภัยกว่าครับ สำหรับประเด็นข่าวในวันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ไปในทิศทางลบนั่นแหละครับ เนื่องจากว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ จนทำให้ผลตอบแทนจากดอกเบี้ยที่แท้จริงของสหรัฐเนี่ยมันปรับตัวจนกลายเป็นบวกแล้วนะครับ อัตราผลตอบแทนจากดอกเบี้ยที่แท้จริงเป็นอย่างไรนั่นก็คืออัตราผลตอบแทนจากพันธบัตรแล้วลบด้วยอัตราเงินเฟ้อครับ ซึ่งตอนนี้ของอเมริกามันกลายเป็นบวกแล้ว นั่นก็คือ การถือพันธบัตรระยะยาวของสหรัฐไว้เนี่ยจะสามารถสู้กับเงินเฟ้อได้นั่นเองครับ นั่นก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยถูกกดดันนะครับ เพราะมันมีนักลงทุนบางส่วนนะครับ เขาต้องการผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยมากกว่านั่นเองครับ นั่นก็เลยทำให้ราคาทองคำถูกกดลงมาอย่างนี้นะครับ แต่มันก็มีประเด็นที่มาช่วยหนุนอยู่นะครับ นั่นก็คือเงินเฟ้อนั่นเองนะครับ คือตอนนี้อเมริกาดีอยู่ประเทศเดียวเลยนะครับในโลกนี้ นั่นก็เลยทำให้เงินเฟ้อทั่วโลกเนี่ยมันยังสูงอยู่ แล้วก็ยังมีนักลงทุนเนี่ยจากประเทศอื่นๆเขาก็ยังแบ่งเงินมาซื้อทองคำอยู่นั่นเองครับ นั่นก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันมีการเด้งขึ้นมาเป็นระยะระยะนั่นเองครับส่วนราคาทองคำในประเทศเนี่ยอาจจะเด้งจากเรื่องอื่นมากกว่าครับ นั่นก็คือค่าเงินนั่นเองครับ เพราะตอนนี้ค่าเงินบาทเราอ่อนตัวจนทำโอ้โหนิวไฮอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นั่นก็เลยทำให้ราคาทองคำในประเทศเนี่ยอาจจะขึ้นเล็กน้อยนะครับ จากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐครับ สำหรับ ARR เราในวันนี้เราให้แนวต้านไว้ที่ 1860 ถึง 1870 แนวรับที่ 1850 ถึง 1840 stop loss เมื่อหลุด 1830 ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้ากับฝอยทอง by ARR สวัสดีครับ